สบายดีโอ้โหขับเจ้าสร้างยอดเจาะลึกทีมเซลซีเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเจาะประเด็นหลังเกมทีเซลซี C C สามารถคว้าแชมป์ยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นสมัยที่2ไปได้สำเร็จเนาะซึ่งเซลซีสามารถเอาชนะแมนซิตี้ไปได้1ประตูต่อ0โดยได้ประตูไซจากการยิงของคลายฮาวเว็ตเนาะในนาทีที่42เนาะและเป็นประตูเดียวที่ว่าตอกฝาลงเฮ็ดให้ทีมคว้าแชมป์ มาได้สำเร็จและเป็นสมัยที่สองของทีมเนาะซึ่งเขามาเบิ้งกันว่าเซลซีไซแผนไใดเนาะที่สามารถล่มแมนซิตี้ได้ในคืนที่ผ่านมานี่เนาะก็คือตามการที่ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์มาในคลิปก่อนก็คือถือว่าพิดเพียงผู้เดียวเนะก็คือกองกลางเฮาทีข้าเจ้าวิเคราะห์ว่าเป็นกองเตะ จับคู่กับโควาซิตเนาะแต่พิกโผก็คือเป็นจอจิงโยลงแทนโควาซิตในเองเนาะฮามามเบิ่งกันว่าเซลซีเฮามาในระบบที่จะมาปราบแมนซิตี้ก็คือเป็นระบบ3 4 2 1เนาะผู้รักษาประตูดได้แก่เอด็ดวาร์เมนดีแพงลัง3ตัวได้แก่อันโตนิโอรูรอดิเกอร์อังเดรคิสเซนและเซซาแอปริกเกต้าเนาะกัปตันทีมเนาะ แพงกองกลางก็คือเป็นกองเต้จอจินโยเบนซีเวลและริสเจมสเนาะส่วนสามประสานในแดนหน้าของเขาก็คือเป็นเมสันเมาติโมเวเนอร์และคลายฮาร์วัตเนาะผู้ที่วาายิงประตูใส่เห็นให้ทีมเซลซีเนาะสามารถเอาชนะแมสซิตี้ได้สำเร็จเนาะและทีว่าเขามาเบิ้งกันเลยเนาะว่าเริ่มกี่ม,มาก,ก็ชื่อว่าเป็นการคุมเซิงเนาะเป็นการ ลิ้นกันด้วยแทคนิกถือว่าสู้กันในยางสู่สีและเต็มไปด้วยระเบียบวินัยเนาะจนลิ้นผ่านมาเฮ็ดให้นักเตะเซลซีก็คือเดียโกซิวาเนาะได้รับอาการบาดเจ็บถือว่าเป็นกองหลังตัวลักเลยเนาะได้รับอาการบาดเจ็บจึงเฮ็ดให้เซลซีเสียโคต้าคนแรกเนาะก็คือเปลี่ยนเอาอังเดรส์คิสเตนเซนเฮาเนาะลงมาประจำการแทน เดียโกซิวาเนาะในปัจจุบันนั้นก็ถือว่าเป็นท้ายครึ่งแรกแล้วเหตให้ทีมก็ถือว่ากองเสียหลายทานก็คิดว่าน่าจะกังวลไปเนาะโบหลายก็น้อยเนาะหลังจากที่เดียโกซีวาได้ครับอาการบาดเจ็บเนาะแต่หลังจากที่่งอังเดกิจเซนลงมาได้สำผัดกับบานเนาะในระยะนึ่งเนาะก็เ็ดให้ทีมได้ประตูขึ้นนำเนาะเป็นการที่ เมสันเมาได้บานกลางกลางสนามแล้วก่อนที่จะแทงเป็นลูกคิลเอร์พาร์ตเนะยางสวยงามตัดแผงกองหลังของแมซิตี้เนาะส่งให้คลายฮาวเวิร์ดเนาะได้ล็อกเดียวล็อกวิทผู้รักษาประตูก็คือเอเดรีนมัวเดนเนาะได้สำเร็จก่อนที่จะส่งบานเข้าสู่ก้นตะข่ายไปได้สำเร็จเนาะเฮดไ้ชีมได้ประตูขึ้นนำเนาะหลังจากนั้นเนาะกเกมก็ดำเนินไปจนจบ ครึ่งเวลาทำอิดเนาะเซลซีก็ขึ้นนำยู่1ประตูต่อศูนย์เนาะหลังจากมาในครึ่งเวลาที่2เนาะแมนซิตี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนผูล่นในเกมบุกเนาะและแมนซิตี้ก็เป็นฝ่ายที่ว่าโฮมบุกเข้าใส่อย,ย่างต่อเนื่องแต่บ่สามารถเจาะประตูทีมเซลซีของพวกเขาได้เนาะก่อนที่เซลซีก็จะมีการเปลี่ยนผูลินลงมาเพื่อปิดเกมเนาะก็คือเปลี่ยนอาติโมเวเน่ออกเนาะที่มีอากาศเหนอยล้าเนาะ และซูงคริสเตียนพูลิสิตเนาะลงมาแทนหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเมสันเม้าออกและอัดแผงต่างก็คือมาเตโอโควัสิตเนาะทือว่าแผ่นนี้เซลซีเฮาบกเคยเลิ้นมาก่อนเนาะก็คือเอาแผงกองกลางขึ้นมาอัดและลิ้นเป็นระบบ5-4-1เนาะก็คือถือว่าปิดเกมเลยเนาะส่วงท้ายเกมเนาะจนเฮดให้เซลซีเฮาสามารถ เสือนเอาชนะทีมแมสซิตี้ไปได้เนาะสามารถคว้วแซมไปครองแล,และหลังจากที่ทีมคว้วแซมไปครองเนาะก็ถือว่าเฮามาเบิงตัดมาเบิงทีรายการโตไปเนาะถือว่าเป็นถือว่าจบทัวรน์นาเมนต์แล้วเนาะสำหรับบานเตะเฮาเนาะในฤดูกาล2 0 1 0 2 0 2 0นี่เนาะแต่เมื่อเป็นแซมแล้วก็จะมีเพิ่มอีกมา ก็คือสองรายการเนาะที่เซลซีจะมีโอกาสลงซิงไซเนาะก็คือคันที่หนึ่งก็คือเป็นยูโรเปียนซูอร์คัพเนาะที่เอาสองทีมระหว่างแซมยูโรปาลีกกับแซมยูฟาแซมเปียสซลีกมาเจอกันเนาะก็คือจะเป็นเซลซีจะพบกับบียาเรลเนาะจากประเทศสเปนเนาะก็คือเป็นคันของยูโรเปียนซูอร์คัพนั่นเองเนาะสมวนเมืองอีกคันที่สองก็จะถือว่าจะเป็น การแข่งขันในท้ายเดือนธันวาเนาะก็คือเป็นท้ายปีเลยเนาะก็คือจะเป็นเซมยุโรปก็คือสิงโตน้เงินครามเซลซีเฮาเนาะถ้าพบกับแซมของหรือว่าเป็นชืว่อเป็นแซมของทวีปเอเชียเฮาเนาะประมาเบิงว่าจะเป็นไพเนาะที่จะสามารถเข้ามาสิงกับเซลซีได้เนาะตามการวางแผนการก็คือจะไปแข่งกันยุที ประเทศญี่ปุ่นเนาะก็คือขันคับวินเนอร์ครับเนาะทำใหเบิ่งกันว่าทีมเชลซีของพวกเราจะสามารถเฮ็ดผลงานที่ดีได้อีกหรือบอ่เนาะหลังจากที่ห่างหายจากการได้ทั้งสองขันนี้มาเบิ่งกันว่าจะสามารถเฮ็ดได้หรือบอ่ขอขอบใจเนาะ